สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้นะคะสิพามาเบิ่งวิธีการเพาะ พันธุ์ เพาะพันธุ์มะเขือยาวนะคะก่อนที่จะลงแปลงปลูกนะคะเพาะพันธุ์เองแล้วก็เอาไปปลูกในสวนเองนะคะเฮ็ดจั่งใดแน่นะคะมีขั้นตอนจั่งใดมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องอันดับแรกก็คือเตรียมเม็ดพันธุ์ก่อนนะคะ แล้วก็พอแกะออกมาแล้วก็สิได้ลักษณะเป็นแบบนี้ซึ่งเขาจะเคลือบสารต่างๆไว้อย่างเช่นว่าเคลือบสารพวกกันแมลงกันมดกันหยังมาแทะเม็ดแทะเอ่อเม็ดพันธุ์ให้มันเกิดความเสียหาย แล้วก็เอ่อ มีพวกสารที่ว่า ควบคุมการเจริญหรือว่าควบคุมการแตกการงอกของของเมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะได้ลงแปลงจริงเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง มาแช่ แช่เม็ด พันธุ์ก่อนก่อนที่จะลงในถาดเพาะ นะคะ เฮ็ดจั่งใดแน่นะคะอันนี้นะคะ เมื่อเตรียมเตรียมน้ำอุ่นอันนี้คือน้ำอุ่นเราเตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำอุ่นนี่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอามือจุ่มเบิ่งหน่อยนึงเด้อค่ะตอนที่เราเตรียมมันสิบ่ให้ร้อนเกินไปนะคะเอาแค่กำลังอุ่นๆ กำลังอุ่นๆกำลังดีนะคะนะคะเอาเอามือเราจุ่มเบิ่งไว้เออมันก็บ่ร้อนเกินไป นะคะก็กำลังดีนะคะ ค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นเมล็ด พันธุ์ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์อันนี้ตัวนี้มันสิมีลักษณะสีเป็นสีออกฟ้าๆเคลือบเม็ดทุกเม็ดไว้นะคะ แล้วก็เราก็เท เทเม็ดพันธุ์ลงไปทั้งหมดเลย อันนี้เราสิแช่ทิ้งไว้หก ประมาณหกชั่วโมง หกชั่วโมงนะคะ แช่ไว้ใน ในกล่องนะคะ อันนี้ทางสวนของเราเองเราก็เฮ็ดแบบว่า วัสดุอันไหนที่แบบเราหาง่ายง่ายๆอะค่ะ แบบบ้านเราหาได้เนาะค่ะประหยัด วัสดุประหยัดค่าใช้จ่ายและก็ต้นทุน เราก็แช่ในน้ำลงไปนี่ค่ะน้ำอุ่นเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมว่าเป็นน้ำอุ่นแช่ทิ้งไว้จักหกชั่วโมงอะค่ะ ค่ะอันนี้แช่ทิ้งไว้ก่อนที่เราจะเอาไปลง นะคะเอาลงไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็ นะคะ ยังมีติดมือขึ้นมานำอยู่นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเอาเม็ดมาลงไปหมดแล้วค่ะเราก็เอาฝาปิดได้เลย ปิดไว้ ปิดให้ สนิทปิดให้แน่นนะคะ ระวังน้ำมันหกออก ค่ะ อันนี้ก็ แช่ทิ้งไว้หกชั่วโมง หลังจากหกชั่วโมงผ่านไปนะคะเราจะนำเมล็ดพันธุ์ที่เราแช่ไว้ในกล่องนี้นะคะ ออกจากกล่องให้หมดนะคะ แล้วก็นำผ้า ไปชุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ปั้นออกพอหมาดๆนะคะ แล้วก็โรยเมล็ด พืชที่เราเตรียมไว้ลักษณะแบบนี้นะคะค่ะ พอโรยเสร็จนะคะ คลุมด้วยผ้านะคะ ค่ะ คลุมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ม้วนผ้าเก็บไว้นะคะ อันนี้เราจะม้วนเก็บไว้อีกสองมื้อนะคะ ก่อนที่เราจะนำลงถาดเพาะนะคะ พอม้วนเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดด้วยฝา ค่ะ แล้วก็ หลังจากสองมื้อผ่านไปนะคะเราจะนำเมล็ด ที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ จะมาลงถาดเพาะนะคะ ก่อนที่เราจะลงถาดเพาะเราเตรียมหยังแน่ก็มีเตรียมถาดเพาะนะคะ ถาดถาดเพาะเปล่าไว้นะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็มีดินที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้ดินเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำดินลงถาดเพาะนะคะ นำดินลงถาดเพาะ ค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้เราก็จะเทลงไปในถาดเพาะนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอกันนะคะ เกลี่ยให้เต็มทุกถาดให้เสมอกันนะคะ อันไหนเป็นก้อนดินมันเป็นก้อนเราก็ จะเคลียร์ออกนะคะ เอาออก อันนี้เราเอาดินใส่ให้เต็มทุกถาดนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เสมอกันหมดเลย ค่ะ เกลี่ยให้เสมอกัน ค่ะ ค่ะ หลังจากเราเกลี่ยให้เสมอกันหมดทุกถาดแล้วนะคะ ค่ะ วิธีการทำก็สิเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง ค่ะ เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่อง เฮ็ดเป็นร่องตามแนวแนวแนวตั้งนะคะ ของถาดนะคะ เพื่อที่จะเราจะเอาเมล็ด พันธุ์หยอดลงไปได้ง่ายๆสะดวกนะคะ ค่ะเมื่อเราเกลี่ยดินหยังให้เรียบร้อยนะคะเฮ็ดเป็นแนวตั้งเรียบร้อยทุกแถวนะคะ แล้วเราก็หยอดเม็ดลงไปนะคะ หลุมละเม็ด ใส่หลุมละเม็ดนะคะ เวลาเราใส่ลงไปเราก็ ใส่เม็ดลงไปก็บ่เอาเลิกคักนะคะ ค่ะมาเบิ่งใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะเวลาหยอดลงไปในหลุมนะคะเราก็จะหยอดบ่เลิกคักนะคะ ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเอาเมล็ดลงเรียบร้อยแล้วนะคะครบทุกถาดแล้วนะคะต่อไปก็จะเอาดินที่เราเตรียมไว้นะคะมาค่อยๆโรยโรยลงข้างหน้าถาดแต่ละถาดนะคะค่ะโรยบางๆนะคะเราโรยบางๆนะคะบ่ได้หนาเกินไปนะคะโรยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำมาลดนะคะเพื่อให้ดินเรามีความชุ่มชื้นนะคะค่ะสำหรับสี่ถาดของเราก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เก็บมาไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดนะคะของเรานะคะค่ะหลังจากนี้ไปนะคะเราก็มารอเบิ่งว่าต้นกล้าของเราจะเกิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์บ่นะคะค่ะจังใดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่น้องนะคะได้ติดตามรับชมกันในคลิปถัดๆไปคลิปต่อๆไปนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ